สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในวิชาการงานอาชีพของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ เรื่องของงานประดิษฐ์นะคะ ตอนนี้ค่ะเรายังอยู่ในการประดิษฐ์ของใช้และของตกแต่งจากกระดาษกันอยู่นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ คุณครูให้นักเรียนประดิษฐ์กล่องใส่ของมีหูหิ้วไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมนำไปส่งที่โต๊ะคุณครูด้วยนะคะ และย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขียนชื่อนามสกุล ชั้น ห้อง เลขที่ให้ชัดเจนนะคะ ให้นำไปส่งที่โต๊ะห้องพักครูห้องของครูกิ๊กนะคะ อยู่ชั้น 3 อยู่ข้างๆกับห้องป.2 ค่ะ ถ้านักเรียนไม่ทราบให้สอบถามคุณครูนะคะ ท่านอื่นได้เลยนะคะ ว่าโต๊ะครูกิ๊กโต๊ะไหนนะคะ เอาไปวางให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะคุณครูให้นักเรียนค่ะ เตรียมอุปกรณ์ในการทำการ์ดวันคริสต์มาส ป๊อปอัพแบบง่ายๆนะคะ ก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะที่เราเตรียม 1. กระดาษสี A4 ชนิดแข็งสีแดง 2. กระดาษสี A4 ชนิดอ่อนสีแดงสีเขียวหรือสีอื่นๆที่นักเรียนต้องการจะนำมาตกแต่งนะคะ 3. กรรไกร 4. เหรียญบาท 5. กาว 6. ดินสอ 7. ของตกแต่งค่ะ นักเรียนคนไหนที่อยากจะตกแต่ง หรือที่บ้านมีเครื่องปรินเตอร์นะคะ ก็สามารถที่จะปริ้นออกมาตกแต่งได้ หรือถ้าไม่มีให้นักเรียนใช้สีไม้หรือสีเมจิวาดตกแต่งเขียนข้อความได้เลยนะคะ ครูเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า พยายามหาอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้ว แล้วไม่ต้องซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้แบบเดียว คุณครูจะแนะให้ดู นักเรียนอาจจะตกแต่งปกด้านหน้านะคะ ให้สวยงามแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นรูปกระดิ่ง หรือจะทำเป็นป๊อปอัพแบบนี้ มีข้อความด้านในนะคะ หรือจะทำเป็นพื้นสีแดง ต้นคริสต์มาสเป็นสีขาวแบบนี้ใช้สีเมจิ วาดภาพระบายลงไปก็ได้นะคะ หรือใครจะทำเป็นพับเหลี่ยมๆแบบนี้ ขึ้นมาก็ได้นะคะ พื้นเป็นสีฟ้านะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ มีหน้าปกด้วย แล้วก็มีข้อความนะคะ อันนี้เป็นแนวนอนนะคะ เป็นตัวอย่าง Merry Christmas อันนี้วาดภาพระบายสีเองสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งขวามือค่ะ หน้าปก อันนี้สร้างสรรค์มากเลยค่ะ ใช้หลอด ในการตกแต่งนะคะ มีอะไรคะ สำลี เขาใช้สำลีมีหลอดเห็นไหมคะ ใช้เศษกระดาษค่ะ เอามาตกแต่งหน้าปกแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณครูไม่ได้ฟิกว่าต้องเป็นแบบไหน แนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวสำหรับการ์ดวันคริสต์มาสนะคะ คุณครูก็จะมีคลิปตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าวิธีการทำนั้นทำอย่างไรบ้าง และนักเรียนสามารถสืบค้นเองใน YouTube นะคะ ว่าต้องการจะทำแบบไหนมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่เหมือนเดิมค่ะ นำไปส่งบนโต๊ะคุณครูเหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นผลงานชิ้นที่ 2 เกี่ยวกับกระดาษนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะทำอีกหนึ่งชิ้นงานค่ะ ที่เกี่ยวกับกระดาษง่ายๆ น่ารักและมีประโยชน์นะคะ นั่นก็คือ กระดาษที่เราเหลือใช้นะคะ ที่เราใช้ทำวันคริสต์มาสเห็นไหมคะ เราจะทำเป็นมุมที่คั่นหนังสือกันค่ะ ในสัปดาห์หน้าสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ ในการทำมุมที่คั่นหนังสือนั่นก็คือ วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ 1. กระดาษสีค่ะ สีอะไรก็ได้ที่มีอยู่แล้วนะคะ เอามาตกแต่งนะคะว่าต้องการจะทำมุมแบบไหน 2. กรรไกร 3. กาว 4. ดินสอ 5. ของตกแต่งและ 6 ค่ะ สีไม้หรือสีเมจิ วาดตกแต่งเขียนข้อความนะคะ เหมือนตัวอย่างที่เราเห็นนะคะ ไว้สำหรับในการใช้มุมที่คั่นหนังสือนั่นเองค่ะ อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์นะคะ อันนี้คืองานชิ้นที่ 3 นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ อย่าลืมทำการ์ดวันคริสต์มาสให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมค่ะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเสร็จแล้ววันไหนที่ไปโรงเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำไปส่งคุณครูที่บนโต๊ะนะคะ ให้เรียบร้อย ส่วนนักเรียนที่เรียนอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยววันที่คุณครูเขานัดมาเอาของหรืออะไรให้นักเรียนรวบรวมเอามาส่งให้กับคุณครูนะคะ งานทุกชิ้นเลยสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ของสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ